ภูเก็ตอ่ะคือเป็นลูกเมียน้อยเลยไอ้ เออก็หน่วยงานของรัฐไม่เคยช่วยอะไรได้ อะไรได้เลยอ่ะ ทุกรัฐบาลไม่เคยช่วยอะไรผมเลย
แค่ธนาคารออมสินที่จะปล่อยออกมาธกสที่ปล่อยออกมาหนึ่งหมื่นบาทตั้งแต่ที่เขาบอกโครงการมาภูเก็ต กู้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ผมผมผมท้าได้เลยว่าไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์
ที่เรามานี่เพื่อให้ทางผู้ว่า สานต่อกับพวกไฟแนนซ์ครับ ว่าให้ยืดระยะเวลา อีกหน่อยว่า ให้เราเดินได้
ขับรถตู้ครับพี่ขับรถตู้
ขับรถตู้แถวไหนครับพี่
กับในภูเก็ตนะครับ
ในภูเก็ตในเมืองนะ
ครับ
นะฮะ
ตั้งแต่มีนาครับไม่ได้ทุกฝรั่งเลย
กระทบมาก
ครับผม
นะฮะแล้วแล้วในส่วนของค่ารถค่างวดยังต้องผ่อนอยู่
ยังไม่ได้ผ่อนเลยพี่
ยังไม่ได้ผ่อน
โตโยต้าลิสซิ่งเหมือนกัน
อ่า
ครับผมไม่ได้ผ่อนเลย
ตอนนี้คือเอ่อเรือจอดหอยติดหมดแล้ว
เรือจอด
แล้วก็พนักงานก็เอ่อจะโดนไล่ออกจากบ้านเช่าแล้ว
อ่า
เดือดร้อนมาก
ไม่มีรายได้เลยจากการท่องเที่ยว
ไม่มีรายได้เลย
ตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนไหน
ตั้งแต่กุมภา
กุมภานะ
ใช่ค่ะ
ปิดประเทศก็ไม่มี
ใช่ ใช่เดือดร้อนมาก
นะวันนี้อยากอยากจะมาให้หน่วยงานรัฐบาลช่วยเหลือเป็นอะไรอันดับแรกคือช่วยเลยเป็นรูปธรรม
การท่องเที่ยวค่ะ
คืออย่างนี้ครับผมต้องเห็นใจพี่น้องประชาชนคนกลุ่มนี้ยังไม่ได้มีโอกาสมาเข้าถึงในส่วนภาคราชการวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตที่ได้คนกลุ่มนี้ได้มาถึงเข้าถึงกับ กับทางราชการเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาต่างๆที่เขาได้ประสบปัญหาเช่นรายได้ที่เขาไม่มีเลยจากปัญหาของการท่องเที่ยวที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยในจังหวัดภูเก็ตขณะนี้เนี่ยผมเองในฐานะเป็นคนภูเก็ตแล้วก็ เห็นความสำคัญในเรื่องนี้นะผมผมคิดว่าเรื่องนี้เราต้องช่วยเหลือเขาเพราะว่าไม่งั้นเขาเดินไม่ได้ครับ เดินไม่ได้จริงๆเลยเช่นบางคนนี่มีรถแท็กซี่มีรถตุ๊กๆมีรถตู้ หยุดไปสามเดือนแล้วไฟแนนซ์ยังมายังมาทวงเขาทุกวันตรงนี้เขาจะเป็นโรคเครียด ทีนี้ผมคิดว่าเราต้องยืด การผ่อนให้เขาไปเนี่ยสักระยะหนึ่งเพื่อจะให้ท่องเที่ยวมา ถ้าไม่รู้กระทำเลยเนี่ยผมจะนำเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยไปร้องต่อกรรมาธิการการแก้ไขปัญหาหนี้แห่งชาติ เพื่อจะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาได้รับฟังในวันนี้ อาทิตย์หน้านี้ผมดำเนินการเลยครับ